พอคนใหญ่คนโต คนรวยมากๆ คนมีอำนาจ ทำตัวไม่ดี ทำนิสัยไม่ดี ก่อคดีแย่ๆ ทำคนอื่นเดือดร้อน ทำปุ๊บ หนี หนีเพื่อไป ปรึกษาทนายเก่งๆ เพื่อหาช่องทางทำให้ตัวเองรอด เนาะ แล้วก็ ทำลายหลักฐาน แล้วก็ พยายามยัดเงินคู่กรณี ให้ยอมความ แล้วก็ ออกมาปฏิเสธว่าโดนใส่ร้าย โดนแบล็กเมล ต่างๆนานา และสักพักก็ขอโทษ หรือไม่ขอโทษก็ไม่รู้ แล้วก็รอจน คดีเงียบไป มีคดีอื่นที่ดังๆ ขึ้นมาทำให้ทุกคน ลืม เกิดขึ้นไม่รู้กี่พันรอบ กี่แสนรอบ กี่ล้านรอบ <laughs> ชนชั้นสูง แต่ สันดานต่ำครับ จิตใจแย่ เอาเปรียบ คนที่ ไม่มีอำนาจ คนที่ รายได้น้อยกว่า ทั้งกายและใจ และสันดาน แย่เนาะ ไม่รู้วันไหน ทุกๆที่ มันจะปรับปรุงให้ดีขึ้น จิตใจ ทุกๆคนมันจะดีขึ้น และทำดีต่อกัน ผิดพลาดกันให้น้อยที่สุดอะเนาะ หวังไว้ครับ แต่มันคงยาก แต่ก็หวังอยู่ดีแหละ ช่วยกันหวังนะ